ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมนพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะวันนี้ดิฉันจะอภิปรายร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงและแผนงานข้อที่ หนึ่งจุดห้า แผนงานบูรณาการป้องกันปราบปรามและบำบัดผู้ติดยาเสพติดในวงเงิน หกพันสองร้อยแปดสิบหกจุดสี่ ล้านบาท ท่านประธานคะเมื่อเทียบกับงบประมาณทั้งหมด สามจุดสาม ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยาเสพติดคือหายนะของประเทศฉันขอสไลด์ค่ะ จะเห็นว่าในแผนงานบูรณาการป้องกันและปราบปรามผู้ติดยาเสพติดนั้น ปรากฏว่าแผนงานดังกล่าวไม่ได้อยู่ในแผนงานของปปส.และหน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งหมดแต่อย่างใดแต่กลับกระจายงบประมาณเหล่านี้ไปไว้ในแต่ละกระทรวงซึ่ง จะเห็นว่าไม่สอดคล้องกับคำของงบประมาณที่ท่านได้ขอเข้ามา เพราะเหตุผลดังกล่าวจะทำให้การจัดสรรงบประมาณนี้มีความซ้ำซ้อน ดังเช่นในงบประมาณของคำขอรับงบประมาณในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดระดับจังหวัด การปราบปรามยาเสพติดในชายแดนภาคใต้และการปราบปรามยาเสพติดในตำบลที่มั่นคงรวมทั้งแผนงานการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคเหนือแบบเบ็ดเสร็จค่ะ ขอสไลด์ที่สามค่ะท่านประธานคะจะเห็นว่า งบ ในแต่ละรายการนั้นเป็นงบที่ซ้ำซ้อนซ้ำซากนั่นก็เพราะรัฐบาลขาดวิสัยทัศน์ในยุคของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีสมัยใหม่ และก็ไม่ได้ใช้เงินที่มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนอย่างคุ้มค่า กลับมาดูสไลด์ที่สี่ค่ะจะเห็นว่าแผนงานด้านความมั่นคงไม่แสดงผลสัมฤทธิ์ท่านประธานเห็นไหมคะว่าวงกลม นี่คืองบประมาณ สามจุดสาม ล้านบาทของคนไทยทั้งประเทศไม่แสดงผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจนว่าท่านต้องการอะไรในการจัดสรรงบประมาณเหล่านี้ลงไปนั่นก็เปรียบเสมือนว่าราชการเพียงแค่ทำเสนอเข้ามาเปลี่ยนแต่ตัวเลขแล้วก็ปีพศเท่านั้นทำงานกันแบบช่วยๆอย่างนี้ได้ไหมคะท่านประธานดูสิคะ นอกจากนั้นค่ะในสไลด์ที่ห้าสไลด์ที่หกสไลด์ที่เจ็ดจะเห็นว่าโครงการป้องกันยาเสพติด และโครงการบำบัดผู้ติดยาเสพติดนั้นเมื่อไม่มีตัวชี้วัดที่ชัดเจนดิฉันก็จะมีคำถามต่อมาค่ะว่าการจัดสรรงบประมาณแบบนี้สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวในระบบราชการที่ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะรัฐบาลไปให้ความสำคัญกับโครงการป้องกันยาเสพติด ขอโทษค่ะรัฐบาลไปให้ความสำคัญใน ในโครงการของการปราบปรามมากกว่าโครงการป้องกันนั่นก็หมายถึงว่ารัฐบาลไม่ได้แก้ไขที่ต้นเหตุและก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับภารกิจในการป้องกันและเยียวยาหรือว่าการปราบปรามนั้นมันมีรางวัลจับกุมล่อใจอยู่กับท่านประธานก็เลยไม่ได้ใส่ใจในกระบวนการของการป้องกันซึ่งนั่นคือต้นเหตุสำคัญ ต่อมาค่ะมาดูสถิติของการจับกุม สถิติการจับกุมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่รัฐบาลท่านประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่าคสช.เข้ามาบริหารประเทศในปลายรัชสมัยของนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะเห็นว่าในช่วงระยะเวลา ห้า ปียาเสพติดเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ ยาบ้าเพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบหก ล้านเม็ด มาจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพิ่มขึ้นถึง ห้าร้อยสิบสอง ล้านเม็ด และยาไอซ์จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จาก หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ กิโล เพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลกรัม นี่ก็นับเป็นปัญหาอย่างใหญ่หลวงและถึงขั้นวิกฤต จากประเทศไทยไปทั่วภาคพื้นเอเชียค่ะ จากรายงานของทอมอันลาดแห่งรอยเตอร์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะท่านประธานเขาบอกว่าประเทศไทยไม่ควรที่จะละเลย ในปัญหา ยิ่งใหญ่แบบนี้เพราะว่าปริมาณของการจับกุมยาเสพติดในประเทศไทยนั้นประเทศไทยเป็นทางผ่านยาเสพติดที่สำคัญและใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนค่ะ จากตัวเลขจากตัวเลขเบื้องต้นที่ฉันได้รวบรวมแล้วก็ปปส.ได้รวบรวมไว้นะคะก็ระบุว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นปริมาณการจับกุมยาไอซ์เพิ่มขึ้นถึง สิบแปดจุดสี่ ตันจากที่เคยจับกุมเพียง ห้าจุดสอง ตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และ หนึ่งจุดหก ตันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นหมายถึงว่าตัวเลข สิบแปดจุดสี่ ตันนั้นเป็นตัวเลขที่สูงกว่ายอดรวมของการจับกุมยาไอซ์ของภูมิภาคอาเซียน ทั้ง ภูมิภาคนะคะ เมื่อ ห้า ปีก่อนถึง สาม เท่าตัวค่ะ การเพิ่มขึ้นชนิดที่สูงลิบลิ่วแบบนี้ ทำให้ รอยเตอร์วิเคราะห์ต่อไปค่ะว่าทั้งเจ้าหน้าที่และผู้เชี่ยวชาญในท้องถิ่นและภูมิภาครวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญระดับชาติเริ่มปักใจเชื่อแล้วค่ะว่าแก๊งอาชญากรรมเป็นตัวหลักในการผลิตและค้ายาเสพติดที่ทำความตกลงกันได้ว่า ทั้งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและกองกำลังติดอาวุธในพื้นที่ ทำให้ยาเสพติดขยายเครือข่ายอย่างมหึมาโดยทั่วไปแล้วค่ะท่านประธานการจับกุมจำนวนมากแบบนี้น่าจะเป็นผลดีในการปราบปรามยาเสพติด ซึ่งเมื่อก่อนยาบ้าขายเม็ดละสองร้อยบาทมาวันนี้เม็ดละแปดสิบบาทห้าสิบบาทยี่สิบบาทนั่นไม่ได้หมายความว่าจับมากแค่ไหนยาบ้าก็มีจำนวนมากที่จะเล็ดลอดเข้ามาตามรอยตะเข็บชายแดนและนั่นหมายถึงว่ายาบ้าจะเข้าสู่ตลาดมากขึ้นจนทำให้ราคาถูกลงการทำราคาให้ต่ำลงนั่นก็คือเป็นการขยายตลาดไปยังผู้เสพใหม่ๆเพื่อรองรับการผลิตมหาศาลของกลุ่มแก๊งยาแก๊งยาบ้าแก๊งผลิตยาบ้าเหล่านี้ท่านประธานคะ วันนี้ท่านก็จะเห็นว่าครอบครัวที่ประสบปัญหาลูกฆ่าพ่อพ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อแม่เพื่อจะเอาเงินไปซื้อยาบ้าท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีจะนิ่งนอนอยู่โดยไม่สนใจใยดีหรือเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องท่านก็จะเห็นว่าเวลามีข่าวจับยาบ้า ตามหนังสือพิมพ์ก็จะมีคนมีสีไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจล้วนเกี่ยวข้องดิฉันต้องขอโทษนะคะว่าตำรวจดีก็มีทหารดีก็มีแต่ท่านนายกรัฐมนตรีต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวความจริงใจ ในการที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดเหล่านี้แต่นี่ท่านกลับละเลยช่างแตกต่างกับนายกรัฐมนตรีที่มาจากพลเรือนท่านหนึ่งที่ท่านทำสงครามกับยาเสพติดอย่างจริงจังท่านประธานที่เคารพคะดิฉันไม่สามารถรับหลักการร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้และดิฉันอยากจะกราบเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนว่าประชาชนเราจะอยู่กันในสังคมที่เต็มไปด้วยยาเสพติดโดยมองไม่เห็นอนาคตลูกหลานแล้วก็มองเห็นว่ารัฐธรรมนูญที่มันบิดเบี้ยวมองเห็นคนเห็นต่างหรือกลุ่มที่เห็นต่างจากผู้มีอำนาจมักจะเป็นผู้ร้ายเสมอแต่พวกเดียวกันมักจะเป็นผู้ถูกเสมอแล้วมาดูและมาแก้ไขกันยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเป็นยุทธศาสตร์ที่อัปยศ เอาคนไทย หกสิบห้า ล้านคนเดินตามแค่คนไม่กี่คนพี่น้องที่เคารพคะวันนี้ใครจะไปทราบว่าในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนั้นจะมีวิกฤตโควิด สิบเก้า ขึ้นมานั่นก็เพราะว่าท่านคิดเองว่าในอนาคต ยี่สิบ ปีจะต้องอยู่ในมือของผู้กุมอำนาจท้ายที่สุดค่ะท่านประธานปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่แก้ด้วยใจด้วยความมุ่งมั่นไม่ได้แก้ด้วยน้ำลายนั่นก็เพราะว่าที่ผ่านมารัฐบาลดีแต่พูดขอบคุณค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ